สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Relsuke's Gamer วันนี้มาอยู่กับเราที่เกม cookierun Kingdom นะครับผม วันนี้นะครับเราจะมาสุ่มเจ้าคุกกี้ตัวใหม่กัน ซึ่งมีคุกกี้สองตัวนะครับ ที่ได้เข้ามาใน patch ปัจจุบันนี้เลย นั่นก็คือเจ้าคุกกี้รสเอแคร์นะฮะ ตัวนี้นะครับ เป็นคุกกี้รสเอแคร์นะครับ น้องสวยและน่ารักที่สุดเลย และต่อไปนะครับก็จะเป็นเจ้าคุกกี้อัศวินชีรอนนะครับ ซึ่งคุกกี้อัศวินชีรอนเนี้ยผมว่าน่าจะเป็นการทำหาร่องรอยคุกกี้อัศวินชีรอนนะครับ ก็คือสะสมไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อสุ่มจิ้มสมุดนะครับ อันนี้ผมจะจิ้มให้ดูเลยนะฮะ นี่นะครับผมสมุดแรกนะฮะ อ่า ก็จะเป็นการจิ้มไปเรื่อยๆนะครับ จิ้มไปเรื่อยๆเลยนะฮะ แล้วก็จะมีรางวัลเป็นคุกกี้อัศวินชีรอนอยู่ในนี้นะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปทำกิจกรรมกันนะครับผม โอเคฮะ ก็มาเข้าคอนเซปต์คลิปก่อนนะครับ คอนเซปต์คลิปนะครับ จะเป็นการสุ่มเจ้าคุกกี้รสเอแคร์นะครับ สำหรับผมอะผมจะเอาสัก สามหรือสองดาวนี่แหละ คุณผู้ชมก็ไปดูเอาในคลิปนะครับว่าผมเอากี่ดาวนะฮะ ก็ตามธรรมเนียมของเรานะครับ ก่อนที่เราจะสุ่มคุกกี้ตัวใหม่เราจะต้องได้คุกกี้ตัวเก่าก่อนนะครับ ซึ่งคุกกี้ตัวเก่าเนี่ยก็จะอยู่ปกติแล้วนะครับ มันสามารถสุ่มได้จากตรงนี้นะครับ เวลากดเข้ามา มันจะไปที่หน้าจอกิลก่อนครับ แต่แต่แพทปัจจุบันนี้นะครับ อัปเดตร้านกิลแล้วนะครับผม หรือว่ากิลของเรานะครับ นี่เลยนะฮะ สามารถตกแต่งได้ด้วยนะครับ นี่นะฮะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนขยันก็ตกแต่งได้เต็มที่เลยนะครับ แต่ผมไม่ใช่คนขยันนะสิ อ่า ก็เรามาเข้าธรรมเนียมของเราดีกว่าฮะ เราจะต้องได้น้องคุกกี้และชูครีมก่อนนะครับ ถึงเราจะไปเปิดเจ้าคุกกี้ตัวใหม่นะครับ ซึ่งผมมีอยู่ หกหมื่นสี่พันสี่ร้อย ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ก็สุ่มเลยนะครับ เราก็จะสุ่มแบบสคริปต์ไปรัวๆเลยนะครับ เพราะว่าการที่จะได้คุกกี้และชูครีมเนี่ย แสงมันจะวิบวับวิบวับหน่อยนะฮะ ยังไม่มานะ แต่มาเป็นหนึ่งเศษนะครับ เฮ้ย ทุกคน ผมตาฝาดปะ What?
เดี๋ยว เดี๋ยว นั่นนี้ สามรอบปะ ทุกคน เฮ้ย ไม่ใช่ ต้องดูที่ประวัตินะ เฮ้ย สามรอบก็ออกแล้วนะฮะ โอเคครับ ก็ได้คุกกี้เราชื่อครีมไปนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปสุ่มเจ้าคุกกี้ตัวใหม่กันก่อนเลย เดี๋ยวเราจะรับรางวัลก่อนนะครับ อันนี้นะครับเป็นรางวัลการสุ่มคิวนะครับ อุ๊ย อุ๊ย
이제 내일이면 원정이 시작되 네요.
ทุกคน ถ้าใครอยากข้ามเนื้อเรื่องอ่ะ ข้ามได้นะครับ
먼 길 을 떠난
역시 고급.
어라?
<laughs>
อุ๊ย
모두 이 몸을 만 어둠이 세상 자
คุกกี้รสนมนี่น่ารักจริงๆเลยนะครับแต่แลนด์
에스프레
같은 지역 출신이 라고 묶여서 파견된 장 난 스럽게 굴 때가 상대는 이 세계의 괴물입니다.
มาร์กนี่คือ ขี้เก๊กเหมือนเดิมเลยนะฮะ
용이면 뭐 어때?
นี่มังกรแล้วไงอ่ะ
찬 란하게 빛 나는 이 검으로
เดี๋ยวจะวิ่ง
모두 겁먹게 해주 지.
หางจุดๆด้วยดาบ
<laughs>
용을 뭐라고 생각?
เปียวซานะเฮ้ย
한심?
용은 세상에서 제일 크고 무서운 괴물 이다.
มังกรนะเป็นสิ่งที่มีชีวิตใหญ่โตนะ แล้วก็น่าเกรงขาม
숨 결 한 번으로 쿠 키를 구울 수도 있.
อันนี้ผมเห็นด้วยนะครับ
오래전부터
그렇다면 용은 어떻게?
어린애 장 다치기 전에
말이 너무 심하네.
อ่าโดนขู่กลับมานะ
하 지만 난 절 대로 기죽지 않지.
มาสแมนว่าไง
왠 지 평범한 쿠키는 아니.
อุ้ย
아 무래도 용과 싸우려면
ชูครีม ชูครีมแบบเครียดเลยนะฮะ
더 많은 정 보가 필요할 것 같습니다.
โอเคฮะ ก็มีอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมสุ่ม ผมจะใช้ดวงอันเล็กน้อยนะครับ สุ่มให้ดูเนี่ย ปึ๊บ สามร้อยก็ถือว่าดีนะครับ อุ๊ย อันนี้ไม่ดีเท่าไหร่นะฮะ โอเคฮะ ไปคอนเซปต์ของเราต่อกันดีกว่าครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ นี่นะฮะ ประวัติการสุ่ม เฮ้ย คุกกี้อัศวินชีรอนอยู่ในนี้ด้วยเหรอ Amazing อ่ะ อ่ะ ล้างเกลือก่อนนะฮะ ทุกคน อุ้ย คุกกี้ คุกกี้ อ่า ตัวนี้นะฮะ ลาเต้ออกด้วยนะครับ ก็ถือว่าไม่เกลือเนาะทุกคน เอาไปต่อฮะ ทุกคน What What อ่ะ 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 กลับมาที่ตู้ปกตินะฮะ เดี๋ยวนี้คุกกี้มันออกยากจังเลย กลับไปที่ตู้เดิมฮะ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคน ก็ฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะครับ คุกกี้มันเกลือจริงๆฮะ อุ้ยตัวเดียว ตัวเดียวมีว่านะ อืม ทุกคนผมจะเอาให้ได้แบบวิบวับก่อน อุ๊ย ตัวอะไร ไปทุกคน คุกกี้ ชีรอน ตัวใหม่อะ ตัวใหม่อะ จำชื่อไม่ได้แล้ว มาไหม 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 ยังไม่มานะ ยังไม่มา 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 อืม มาแล้ว ตัวใหม่ ตัวใหม่ โอ้โห เอ้ยบุ๋มแม็กไปแล้วอะดิ ทุกคน โอเคฮะ ลุยฮะ เดี๋ยวเราจะสุ่มแบบยาวๆเลยนะฮะ พาเพลินเลยนะ โอ้โห โอ้โห ทุกคน ตอนนี้สุ่มไปเท่าไหร่แล้ว ช่วยนับให้ผมด้วยนะครับ เพราะว่า ทำไมมันไม่ออกเลย ฮัลโหล ก็ยังไม่ออกนะฮะทุกคน ก็ยังไม่ออกนะครับ ตอนนี้ผมสุ่มตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงแล้วนะฮะ สิบโมง ไม่ออก What โอ้โห มาตู้นี้ก็เกลือนะฮะ อ่ะไหนๆก็มาตู้นี้แล้ว เอาให้หมดไปเลยก็ได้ครับตู้นี้ โอเคฮะ นี่เป็นคุกกี้ตัวเก่านะครับ เพราะว่าถ้าเป็นคุกกี้ตัวใหม่เนี่ย เอฟเฟกต์จะไม่เหมือนเดิมนะครับ
진군 하라, 독해들이여!
เฮ้ย ผมว่าใช่ ชีรอน ใช่ปะ พลังเวท เฮ้ย ชิคเฟกอย่างสวยทุกคน พระเจ้า
빛나 는 은색 갑옷의 맹세를 잊지 마라.
โอ้โห ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ คอมเมนต์รัวๆนะครับว่าอัศวินชีรอนนะครับ อื้อหือ โอเคฮะ เกลือฮะ ปล่อยไปฮะ เฮ้ย คือผมมาสุ่มเจ้าคุกกี้เอแคร์เว้ย แต่ไม่คิดว่าจะได้ชีรอน เดี๋ยวกลับมาคอนเซ็ปต์ไปก่อนนะฮะ เออ ผมอยากเอา เอ เค ยิงหัวตัวเองจังเลยทุกคน มันไม่ออกอ่ะ มันไม่ออกเลย เฮ้ย มาแล้ว หลุดเลท อยากจะร้องไห้ทุกคน โอ้ ผมต้องเก็บเศษให้ครบจริงๆเหรอเนี่ย เฮ้ย มาแล้วปะ ไม่มา ไม่มาอีกแล้ว ทุกคน ทำไม ทำไม ทำไมไม่ออกเลย โอ้โห เกมมันติดบั๊กอะไรหรือเปล่า มันบั๊กหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีคุกกี้ตัวนี้ในในเกมจริงไหมเนี่ย What What the mail มา
언제나 박물관의 문은
มาแล้ว
활짝 열려 있습니다.
ให้จัดเด็ดสบิดา อุ้ยหนังสือมาเป็นเล่มเลยทุกคน ก็ใครที่ดูช่องนี้นะครับ ก็จะเห็นอาการ acting ของผมนะฮะ
어떤 유물 을 가져오 셨는지
ว่ารู้สึกดีใจขนาดไหนนะมาตัวเดียวเลยทุกคน
제게 보여주시겠 습니까?
ไปต่อฮะดุย ไม่ออกนะฮะ ก็ยังไม่มาอีกนะครับผม ก็ไม่มานะฮะ มาตัวเดียวนะฮะ มาตัวเดียวและไม่มาอีกเลยนะ อ่า โอเคฮะ ก็เอาสักสองดาวไหมครับทุกคน เดี๋ยวผมเปิดหาอีกสักตัวหนึ่งแล้วกันนะ มาปะ ดวงมันเริ่มมาแล้วฮะ เดี๋ยวผมขออัพเจ้าคุกกี้รสเอแคร์ก่อนนะครับผม นี่ฮะคุกกี้เอแคร์
오래 된 유 물 사이에 둘러싸여 있으면 마음이 편안해집니다. 제 박물관은
การบริจาคของพวกเธอทำให้พิพิธภัณฑ์สมบูรณ์แบบอู้บริจาคไปห้าหมื่นกว่าเพชรแล้วมั้งเนี่ย
여러분의 기증으로 완성될 겁니다. 집안의 도움 없이 도 박물관 을 열 수 있어서 뿌듯하게 생각합니다.
สองดาวนะครับ อ่าทุกคนหาอีกสองตัวนะ ให้เป็นสามดาวนะครับ แบบเฟี้ยวๆนะฮะทุกคน ผมชอบ เฮ้ย หลุดเลทนะฮะทุกคน ผมว่าผมควรพอนะ จริงๆ ไม่ไม่ทุกคน เราจะไม่พอนะ จนกว่าเราจะได้อีกสองตัวนะ เราจะไปรัวๆเลยนะ อ่า มาแล้วหนึ่งนะฮะ ตัวสุดท้ายครับ หลุดเลทอ่ะ มาปะมาปะ โอ้โห จะหลุดอย่างนี้ก็ดีนะครับ อุ้ย อันนี้มาปะ เออ มะม่วง มาไหม ไม่มานะฮะ อ่า แต่ตอนนี้เราเก็บเศษอัพได้แล้วนะฮะ ก็ขอพอเท่านี้ดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวเราไปอัพนะฮะ
박물관에 있는 유 물은
โอเคฮะเป็นสามดาวแล้วนะครับ
제 쿠 키생을 바쳐 모은 것들이랍니다.요 즘에는 용의 역사 를
อืม ช่วงนี้กำลังเรียนประวัติศาสตร์มังกรนะ
공부 중입니 다.
<laughs> ผมไปเรียนด้วยได้ไหมครับ โอเคฮะ นี่ก็คือค่า status โดยที่ไม่ใส่อะไร ไม่ได้อัพเลเวลนะครับ พลังชีวิตก็อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน พลังโจมตี ห้าพันหกร้อย พลังป้องกัน สามพันสี่ร้อย ส่วนอัตรา critical สิบสามเปอร์เซ็นต์ พลังต่อสู้ก็ เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับ ก็ถือว่าเป็นสาย support ที่รุนแรงพอตัวนะครับ โอเคฮะ การสุ่มคุกกี้เกลือๆของเราวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ผมได้สุ่มคุกกี้ตัวใหม่ๆ พร้อมความเกลือแบบนี้ เรื่อยๆเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย